ความรู้ภูมิปัญญาเชิงช่างที่สั่งสมมาจากรุ่นสู่รุ่น ถ่ายทอดออกมาเป็นผลงานที่งดงาม เป็นอัตลักษณ์ของคนเมืองเหนือ สร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชน ถือเป็นขุมทรัพย์ทางปัญญาของคนรุ่นก่อน ที่ให้ลูกหลานไว้ติดตัวเพื่อหาเลี้ยงชีพได้ไม่มีวันจบสิ้น ศาสนาเป็นส่วนสำคัญของการสร้างสรรค์ ดังเช่นหมู่บ้านห้วยต้ม ตำบลนาทราย อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ชุมชนที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา โดยมีวัดพระบาทห้วยต้มเป็นศูนย์กลางทางจิตใจ มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชาวบ้านที่นี่เป็นชาวปกากยอ ใจบ้านหรือสะดือเมืองเป็นศูนย์กลางซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าทำให้คนในหมู่บ้านเกิดความร่มเย็นเป็นสุข มีความมั่นคงทางวัฒนธรรม ไม่อพยพถิ่นฐาน ถ้าบ้านใดไม่มีใจบ้าน ก็จะทำให้คนขาดสติ ขาดความมั่นคง บ้านแต่ละหลังยังคงสร้างแบบดั้งเดิม คือไม่ใช้ตะปู นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์อาหารมังสวิรัติ ทอผ้าย้อมสีด้วยธรรมชาติ และทำเครื่องเงิน ข้ามดอยสูงไปยังอำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อสัมผัสกับหมู่บ้านห้วยห้อม หมู่บ้านที่มีอากาศเหมาะสมในการปลูกกาแฟ สวรส และเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจ เช่นแกะเป็นต้น ชนกลุ่มใหญ่ของที่นี่เป็นชาวปกากยอ นับถือศาสนาคริสต์ มีความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย จุดเริ่มต้นของการเลี้ยงแกะ เริ่มจากการที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จเยี่ยมเยียนประชาชนที่บ้านห้วยห้อม ทรงมีพระราชดำริส่งเสริมให้ชาวบ้านมีอาชีพเสริม คือการทำผ้าทอขนแกะ ทรงพระราชทานให้ความช่วยเหลือด้านการปรับปรุงพันธุ์ โดยทรงโปรดให้เจ้าหน้าที่นำพันธุ์แกะจากต่างประเทศมาผสมกับพันธุ์แกะพื้นเมือง จนได้ลูกแกะพันธุ์ตัดขน นอกจากผ้าขนแกะแล้ว ผ้าฝ้ายทอมือที่นี่ก็เป็นที่เลื่องลือเช่นกัน โดยเน้นความเป็นเอกลักษณ์ตามลายดั้งเดิมที่เคยทำมา เช่นลายข้าวโพด ลายดอกเข็ม มีเพิ่มเติมลายใหม่มาบ้าง เช่นลายเจดีย์ ลายดอกบัวตอง ที่สำคัญในการทอยังเป็นแบบกี่เอว เป็นการทอแบบใช้เอวไม่ใช้กี่กระตุก หมู่บ้านชุมชนท่องเที่ยวต้นแบบด้านหัตถกรรมที่ได้รับรางวัลนี้ ไม่ได้เป็นเพียงเพราะผลงานฝีมือที่โดดเด่น แต่เป็นเพราะแต่ละหมู่บ้านมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ชาวบ้านร่วมใจกัน มุ่งมั่น สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน กลายเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงหัตถกรรม ที่ได้รับการกล่าวขานถึงอยู่เป็นนิจ ผลผลิตแห่งภูมิปัญญาเหล่านี้จะถูกถ่ายทอดไปสู่รุ่นต่อรุ่น เพื่อให้เป็นความยั่งยืนที่ไม่รู้จบ
มีสายน้ำแม่ปิงไหล อิงมนดอยสุเทพเตรียมฟ้า